ดีใจนักใช่ไหมข่าวดีงั้นเหรอ โอ้ยท่านพ่อ หยุดตีข้าได้แล้ว อ้า เจ้ามาขัดขวางการฝึกฝนของข้า หรือว่าเจ้าแค้นอะไรจากชาติที่แล้วหรือไง ปู่ของเจ้าดูโมโหสุดๆเลย คงจะเป็นเพราะพ่อของข้าอีกตามเคย ท่านพ่อ เจ้าคิดว่าข้าล้อเจ้าเล่นงั้นหรือ อย่าเพิ่งโมโหสิ สำนักของเรามีผู้อาวุโสอยู่ท่านหนึ่ง แล้วเขาจะช่วยให้ท่านพ่อได้บรรลุ เว้นเสียแต่ว่าจะมีเซียนมาจุติบนโลกใบนี้ เพื่อช่วยให้ข้าได้ตรัสรู้ ไม่มีใครสามารถช่วยให้ข้าบรรลุได้เลย การฝึกฝนอันแสนยอดเยี่ยมของข้าโดนเจ้าพังหมดไปแล้ว ท่านพ่อไม่เชื่อข้าหรอ ฮึ มาพนันกันไหมล่ะ ข้าท้าเจ้าเลย ถ้าข้าชนะ ข้าจะได้อะไรหรอ เยี่ยม ข้าก็ลงหินวิญญาณพันก้อน ข้าก็ลงหินวิญญาณพันก้อนเช่นกัน เจ้าพวกนี้มันกล้าเอารายได้ทั้งหมดของตัวเองมาพนันกันเลยหรือ อะไรกัน หรือว่าท่านพ่อจะกลัว หยาบคาย นำทางไปเลย ถึงแล้ว ที่นี่นั่นหรือ ท่านปู่คะ ระวังคำพูดด้วยนะคะ ใช่แล้ว อย่าพูดจาหยาบคายเชียวล่ะ ท่านผู้อาวุโสเขาเรียกตัวเองว่าเป็นมนุษย์ เพื่อที่จะฝึกฝนจิตใจ ท่านพ่ออย่าไปพูดถึงจุดประสงค์ในการฝึกของท่านผู้อาวุโสนะ ฮึ โกหกทั้งเพ ข้าอยากรู้จริงๆว่าเซียนท่านนี้เป็นยังไง นี่มัน ท่านพ่อ ท่านปู่ เจนนี้ ที่นี่คือที่อยู่ของท่านเซียนจริงๆ ท่านมู่หลง ความกดดันพวกนี้ทำให้เราขยับตัวไม่ได้เลย ที่นี่มันเป็นแบบไหนกันแน่ ซอปเปอร์หยุด ท่านผู้นี้ มีดทำครัวของท่านผู้อาวุโสเหรอ มีดทำครัวสมบัติแบบไหนกันเนี่ย พี่นิกตาเฒ่าคนนี้ไม่ใช่คนดีตั้งแต่แรกพบหรอกนะ และข้าก็ไม่เคยพบกับคนคนนี้มาก่อน กำจัดคนคนนี้ออกไปคงจะไม่เป็นอะไร อุปกรณ์ระดับสูงเช่นนี้มันยิ่งกว่าอุปกรณ์สำหรับพวกเซียนอีกนะ แล้วเขาเรียกไก่ตัวนี้ว่าพีนิกราชาของอสูรทั้งปวง แต่เฒ่าคนนี้ดูเหมือนว่าคนโง่เลย เจ้าไม่กลัวว่าเขาจะดูโง่กว่านี้หากเขาถูกกำจัดหรือ สถานที่อีหยังวะ มันก็จริง เจ้าควรสำรวมเอาไว้นะ ไม่งั้นข้าจะฆ่าเจ้า นี่มัน ข้าขอบคุณสำหรับความเมตตาของท่านด้วย ข้าจะไม่ลืมบุญคุณนี้เลย ท่านพ่อ ท่านควรจะเชื่อข้าได้แล้วนะ ตอนนี้เรื่องพนันท่านว่าไงล่ะ ยังมีหน้ามาพูดอีกนะ อะไรหรอ พ่อมึงเกือบได้ตายหาขึ้นมาแล้ว ยังจะมีอารมณ์มาคิดถึงเรื่องพนันอีก ท่านปู่คะ ดูเหมือนว่าท่านผู้อาวุโสจะไม่อยู่ที่นี่ ทนอีกสักนิดนะคะ ท่านน่าจะได้รับความช่วยเหลือหลังจากที่ท่านผู้อาวุโสกลับมา ข้าจะพังที่หลานรักของข้าพูดก็แล้วกัน พวกเขากลับมาทำไมนะ ไม่อยากส่งสายอีกรอบละเฟ้ย ออกไปซ่อนสักทีดีไหมเนี่ย เอ๊ะ พวกเรารอท่านตั้งนานในที่สุดท่านก็มา เจ้า ทำไมถึงกลับมาเร็วนักล่ะ มีอะไรอย่างนั้นหรือ ท่านผู้อาวุโส นี่คือท่านปู่ของข้า ท่านปู่ เว้นละ ปู่ของมู่หลง ไม่ใช่ว่าเขาคือบรรพชนตัวจริงของสำนักคีรีหรอกเหรอ เขามาคุกเข่าในส่วนของเราได้ยังไง เราจะไปล่วงล้ำเขาไม่ได้ ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม เราต้องขอโทษ ท่านพ่อ ท่านบรรพชนมาแล้ว เขามีพลังอยู่รอบตัวไปหมดเลย หากท่านได้เห็น โปรดจำไว้ว่า ให้ควบคุมตัวท่านเอง ขยิบไปข้างหน้าหน่อย ข้างหลัง แกบอกว่ามีพลังอยู่รอบกาย แต่นี่มันอยู่ทั่วทุกแห่งแล้ว ยิ่งเข้มแข็งมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเห็นเยอะมากเท่านั้น สวัสดีครับ ท่านผู้อาวุโส หนักกว่าเดิม ท่านลุกขึ้นเถิด ข้าเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดา ท่านจะมาคุกเข่าต่อหน้าข้าแบบนี้ไม่ได้ หายใจไม่ออกเลย เขาสามารถควบคุมพลังได้อย่างแม่นยำ คนคนนี้คือเซียนตัวจริง เหมือนกับที่อยู่ไหนพูดเลย สายผู้นี้วางตัวให้เป็นเพียงคนธรรมดาเพื่อที่จะฝึกฝนตน ท่านบรรพชนเป็นคนใจกว้างจริงๆ ท่านสามารถเรียกข้าว่าศิษย์พี่หรือเจ้าสำนักด้วยก็ได้ งั้นข้าเรียกท่านว่าตาเฒ่าก็แล้วกัน ไหนๆก็มากันหมดแล้ว เข้ามานั่งข้างในกันก่อนเถอะ เชิญตามสบาย ว้าว จะได้ดื่มชานั่นอีกรอบ รอบนี้ข้าจะไม่ส่งชานะ ทานอาหารด้วยกันเป็นไง ได้เลยครับ เย่เย่ทำไมพวกเจ้าถึงทำหน้าหมิ่นบูดกันอย่างนั้น อ่า ข้าจะเอาศิลาให้พวกเจ้าขากลับ ดูจะผิดที่ผิดเวลาไปหน่อย ข้าไม่คิดว่าท่านผู้อาวุโสจะอยู่อย่างสันโดษที่สวนของพวกเรา พวกเราสนเรื่องหินที่ไหนกัน ข้าอยากดื่มชาต่างหาก งั้นก็ไปชงเองสิ ท่านผู้อาวุโสไม่ใช่คนขี้เหนียวสักหน่อย อึ อะไรกันแรงนี่ อย่าบอกนะว่า นี่คือสมบัติเหมือนกันเหรอ ท่านพ่อ พวกเราไม่กล้าขยับอะไรเลย ตั้งแต่เข้ามาในบ้าน แต่ท่านกลับกล้าแตะต้อง ก็บอกกันหน่อยสิ อะชิว พริกไทยเนี่ยเผ็ดมาก กลิ่นหอมจัง นี่ ข้าบรรลุแล้ว อะไรนะ ผิดแล้ว ผิดแล้ว ดมดีๆ ดมดีๆ นี่ไม่ใช่กลิ่นธรรมดา นี่เป็นออร่าบริสุทธิ์ นี่มันอะไรกัน แค่เพียงกลิ่นหอมอย่างเดียวก็ทำให้อากาศบริสุทธิ์ได้เช่นนี้ อาหารต้องระดับพระเจ้าแน่ๆ เชิญชิมกันได้เลย เดี๋ยวข้าไปตักข้าวมาให้ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด จะทานกันแล้วนะครับ ไม่ เราหวังว่าพวกเขาจะสุภาพกันหน่อยนะ ทำไมรู้สึกไม่ดีเลย ดีนะรอบนี้เราหุงข้าวเอาไว้เยอะเลย นี่ข้าวของพวกท่าน เอ๋ ท่านเพิ่งจะเติมข้าวให้พวกเราเหรอ จะกินกันอย่างกับว่าพวกเจ้าจะตายพรุ่งนี้เลยหรือไง เราไม่ค่อย เราไม่เข้าใจเลย เราไม่เข้าใจอ๋องง เจ้ายังจะกินจตูกับข้าวสวยอย่างกับผีปอบ ชีวิตของผู้ฝึกฝนมันน่าเวทนาขนาดนี้เลยเหรอ ไปหนอผู้สาวรักษาภาพลักษณ์ของตัวเองหน่อยสิ ขอบคุณสำหรับการต้อนรับของท่านนะครับ อ๋อไม่เป็นไร เลียจานซามกันซะสะอาดเชียว ย้อนสิ่งขั้นที่ห้าสู่ขั้นที่แปด จุดสูงสุดของแกนวิญญาณสู่ ความศักดิ์สิทธิ์ขั้นที่หนึ่ง พลังสีขั้นที่ห้าสู่แกนกุมาร หยวนหญิงขั้นที่แปดสู่ขั้นที่ห้า บรรลุสักที คิดว่าคอขวดจะอยู่กับข้าไปจนวาระสุดท้ายของชีวิต จนทำเราเป็นโรคซึมเศร้าเสียอีก ท่านผู้อาวุโส ข้าจะไม่ลืมบุญคุณของท่านจนถึงชาติหน้าเลย ตาเฒ่าเจ้าทำอะไรเนี่ย อะไรนะ แปลว่าอะไรเนี่ย นี่เป็นสิ่งที่ไม่คุ้มต่อความกตัญญูเลยนะ ถ้างั้นในภายภาคหน้าพวกเราจะมารับประทานอาหารด้วยกันอีกนะครับ ออกไปฝึกกันได้แล้ว ท่านพ่อมันดูน่าอายเกินไปที่จะให้พูดอะไรแบบนั้นนะ แกนั่นแหละที่น่าไม่อายมาพูดกับข้าแบบนี้ได้ยังไง ช่วยไม่ได้ ตอนนั้นข้าตื่นเต้นจนพูดอะไรอย่างนั้นออกไปน่ะสิ แต่ท่านผู้อาวุโสมีพลังเวทที่แข็งแกร่งมาก ทำไมถึงมาโกรธเพราะเรื่องจุบจิบแบบนี้ล่ะเนี่ย เราได้กินข้าวแค่คำเดียวเอง ยังจะมีหน้ามาบอกว่ากินข้าวด้วยทุกวันเนี่ย น่าไม่อาย ท่านบรรพชนบอกให้พวกเราไปฝึกตน นั่นทำให้พวกข้านึกขึ้นได้ว่า ความโลภมิอาจทำให้การฝึกตนมั่นคงได้ กำลังที่ได้มาด้วยวิธีมีก็เปล่าประโยชน์ ข้าคิดว่าพวกเจ้าติดหนี้ท่านบรรพชนเอาไว้แน่นอน ใช่แล้วค่ะ ท่านปู่ อย่างน้อยก็ดีกว่ามีหลานสาว ขี้โกง จิงเสียน เจ้าควรไปบอกให้คนอื่นได้ทราบว่าเราได้มีบรรพชนคนใหม่สำนักเราแล้ว เข้าใจแล้ว ข้าจะออกไปแล้วกลับมาที่สำนักอีกที จิงเสียนจำเอาไว้ว่า อย่ากลับไปที่สำนักเด็ดขาด อย่ากลับมาที่สำนัก เสียงของท่านพ่อ พ่อของเจ้าหรือว่าจะเป็นว่าวเสียงลึกลับ ใช่แล้วนี่คือการติดต่อฉุกเฉินของสำนักเรา หากมีการใช้มันแสดงว่า สำนักของเราถูกโจมตี สำนักจันหลวง จางสาวเพิง เมื่อเจ้าทำกัดขาของข้า เจ้าไม่คิดไปว่าข้าจะบรรลุแดนเทพขั้นที่หนึ่งนะ ข้าอยากให้สำนักของเจ้าถูกฝังไปพร้อมกับเจ้า เจ้าทำลายหมู่บ้าน แถมยังฆ่าคนไปทั้งหลายคน เจ้าจะต้องถูกลงโทษ จากสาวเพิงบรรพชนแห่งสำนักจันหลวง ข้าเกลียดตัวเองที่ไม่ได้ฆ่าเจ้า อ๋อ เจ้ากลัวตายหรอกเหรอ ความตายจะไปน่ากลัวอะไร เพราะเจ้าได้อวยพรให้แก่สำนักจันหลวงของข้าแล้ว วันนี้ลูกชายของข้าไม่ได้อยู่ที่สำนัก เขากลับมาล้างแค้นให้กับข้าอย่างแน่นอน ท่านพ่อ ข้ากลับมาแล้ว อ้ว เจ้าทำอะไรลงไปเนี่ย ได้เวลาทานข้าวเย็นแล้วหรือไง ข้าบอกไปแล้วไม่ใช่หรอ ว่าอย่ากลับมาที่สำนักนะ ในฐานะเจ้าสำนัก ข้ารู้สึกไม่ดีต่างหาก ข้าไม่ได้กลับมาที่นี่สำนักตอนเกิดเรื่องใหญ่เช่นนี้ ก็แค่ขั้นที่หนึ่งเอง หา แต่ว่า ใช่แล้วล่ะ จางเสี่ยวเฟิง ข้าว่าเจ้าดูโง่ๆนะ เจ้าคิดว่าพลังของไอ้กะหล่ำปีนั่นจะบรรลุด้วยการเอาแต่กินแล้วกินเหล้าทุกๆวันได้ยังไง ถ้าเจ้าคิดว่าแดนเทพเป็นมนุษย์ ข้าเรียกหมอนั่นว่าพ่อเลยก็แล้วกัน แกเรียกใครว่ากะหล่ำปีนะ เออ เจ้าเป็นใครกัน ข้า หากเจ้าบอกว่าข้าคือพ่อของเจ้าก็คงจะดูสบประมาทหลานสาวข้าไปหน่อย นั่นนั่นใคร อ่า นั่นคือ ท่านปู่ของมู่หลง ฮ่าฮ่า พอใจหรือยัง ทำไมเจ้าต้องทำให้มันโกลาหลแบบนี้ด้วย ดีนะที่ข้ามาทันเวลา บรรพชนสำนักคีรี เป็นเจ้าจริงๆด้วยสหายของข้า เกิดอะไรขึ้นกับการฝึกฝนตนของเจ้าน่ะ เรื่องมันยาว ตอนแรกเราก็ไม่เชื่อในตัวท่านผู้อาวุโส ก็เลยเดิมพันเอาไว้กับเจ้าสำนักสุดท้ายก็แพ้ราบคาบ อันที่จริงมีเซียนท่านหนึ่งอาศัยอยู่ในเมืองอมตะที่อยู่ภายใต้การปกครองของสำนักของข้า จากนั้นพวกข้าก็ได้รับประทานอาหารกับเขาผู้นั้นแล้วข้าก็บรรลุ นี่มัน ใช่แล้ว พาข้าไปหาท่านผู้นั้นที นี่เจ้าเชื่อหรือ ไม่สงสัยเลยเหรอว่าข้าจะโม้ไปเรื่อย ก็ใช่นะสิ จู่ๆพลังของไอ้ลูกเวรของข้าก็เยอะขึ้นมาแบบก้าวกระโดดสุดๆ อีกทั้งข้าก็เป็นเพื่อนเจ้ามาตั้งแต่หลายปี ข้าจะไม่เชื่อเจ้าได้ยังไงล่ะ นี่เราเป็นไอ้ลูกเวรงั้นเหรอ ข้าก็ไม่คิดว่าเจ้าจะพูดอย่างนั้น ความจริงแล้วเซียนผู้นั้นมาที่โลกใบนี้ เพื่อจะฝึกฝนจิตใจของเขาเอง พวกเราเพิ่งกลับมาจากที่สำนักของพวกเขา ข้าไม่อยากไปรบกวนท่านอีกครั้ง สีหน้าอะไรล่ะนั่น โกหกข้าเปล่าเนี่ย ไหนว่าเป็นเพื่อนกันมาหลายปีไง เสียงอะไรนะ แผ่นดินไหว ไม่ใช่ นั่นมันพลังจิตวิญญาณที่แข็งกล้ากำลังเข้ามา อะไรนะ มันกำลังไปที่ท่านผู้อาวุโสอาศัยอยู่นี่ ไปดูกันเถอะ บางทีข้าอาจจะได้ทานมื้อเย็นกับท่านผู้อาวุโสอีก มื้อเย็น เอ๊ะ แล้วเราล่ะ เอาผมไปด้วยสิ สวนของเสินปิ้งอัน อะไรกัน ข้าสัมผัสได้ถึงปัญหาบางอย่าง นี่คือที่อยู่ของท่านผู้นั้นหรอกเหรอ ฮึ ประตูมันล็อกอยู่นะ สงสัยท่านคงจะอยู่ข้างนอก ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ทานมื้อเย็นกับท่านผู้อาวุโสอยู่นะเนี่ย แล้วทำไมเจ้าถึงกังวลเรื่องมื้อเย็นกับท่านนักล่ะ แต่ว่า พลังสีเมื่อกี้มันเป็นเพราะอุโมงค์นี้หรือ พลังสีเมื่อกี้มันเป็นเพราะอุโมงค์นี้หรอ พลังจากอุโมงค์ลับนี้แล้วก็มีเบื้องลับ หลังจากอุโมงค์ลับนี้แล้ว ก็มีเมืองลับแลมาจุติ ขนาดถ้ำยังใหญ่ขนาดนี้ เมืองลับแลอาจจะใหญ่เท่าเมืองนี้ก็ได้ นั่นแปลว่าเมืองด้านล่างก็จะถูกทำลายไปหมด เป็นเพราะท่านบรรพชนหรอกเหรอเนี่ย เป็นไปไม่ได้ ท่านผู้อาวุโสฝึกตนเพื่อเป็นอมตะ ท่านไม่มีทางทำอะไรโหดร้ายแบบนี้แน่นอน ไปกันเถอะ ไม่จำเป็นต้องอยู่ที่นี่แล้ว พวกเราต้องช่วยเหลือผู้คนในเมืองเท่าที่จะช่วยได้ ใช่แล้วล่ะ นั่น นั่น นั่นมันมังกรใช่ไหม ใช่ ถ้าข้าบอกว่าข้าเห็นฟีนิกซ์อยู่ข้างในด้วยล่ะ ฟีนิกซ์ผู้ที่สามารถควบคุมมังกรและราชาแห่งอสูรเข้าด้วยกันน่ะหรือ จักรพรรดิเซียน เยี่ยมมากในที่สุดก็หนีมาโลกมนุษย์ได้สักที ไอ้สำนักบุญโลหิต เอ็งช่วยจะให้เราขอโทษเนี่ยนะ แม้ว่าเราจะได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการ teleport แต่ร่างกายของเรายังไม่เป็นอะไร แล้วเราจะกลับไปยังร่างเดิมในอีกร้อยปีข้างหน้า เอ๊ะ ทำไมถึงมีดาบมาอยู่ที่นี่ อะไร หากมีเซียนผู้ใดมาแตะต้องเราแล้วก็ คนผู้นั้นก็จะถูกสาปหรือ โทษดวงซวยของโทษดวงซวยของเจ้าเองละ มันดูดีอยู่นะเนี่ย ฮะ ทำไมเขายังอยู่ดีล่ะ คนผู้นี้ ดูดีจริงๆ เอากลับบ้านดีกว่า เป็นใครกันแน่เนี่ย พลังสีปกคลุมไปทั่วร่างกายของเขาเต็มไปหมด ไม่เข้าใจเลย นี่คือโลกมนุษย์จริงๆหรอ ทำไมถึงมีคนแข็งแกร่งขนาดนั้นมาอยู่ที่นี่ นี่เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย มันขยับดุกดิกเองด้วยแฮะ เป็นอาวุธพิเศษเหรอ อาจขายได้ราคาก็ได้ เฮียไอ้บ้า ใครๆก็อยากรับใช้เราในโลกเซียนทั้งนั้น เราไม่ได้คิดว่าจะมาอยู่ในจุดๆนี้นี้เลย ฮึ สมุนไพรชั้นสูง ส่วนใหญ่แล้ว พวกนี้เป็นวัตถุดิบทำยา ไปกับเกรดดีเอาไว้ทำยาอายุวัฒนะชั้นสูง แถมเขาไม่รู้ระดับพลังของเรา เขาเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดา ร่างกายของเราได้รับบาดเจ็บสาหัส เขาเลยเก็บเราได้ ถึงที่ร่างกายของเราได้รับบาดเจ็บสาหัส เขาเลยเก็บเราได้ สิ่งที่เราเห็นมันเป็นเพียงภาพลวงตาเท่านั้น มันเป็นเพียงโลกธรรมดา หุบปาก ไอ้มดปวก ทำไมอยู่ๆก็สั่นได้ขนาดนี้ อย่าขยับ ได้ครับ ได้เลยครับลูกพี่ ถ้าเราจะไม่ผิด จอบอันนี้คือ ศิลปะวัตถุ เร็วเข้า ไม่หยุดนะ หลุมดำลำแสง โอ้ คงไม่ใช่เมืองลับแลหรอกนะ แจ้งเตือนภารกิจคงไม่เกี่ยวกับหลุมดำหรอกนะใช่ไหม ภารกิจใหม่ เดี๋ยวนะ แกคงไม่ได้ให้ฉันไปยุ่งกับแสงอะไรนั่นหรอกนะใช่ไหม ลอตเตอรี่เตือนความจำ ลอตเตอรี่เตือนความจำจะหมดอายุภายในห้าชั่วโมง โปรดใช้งานมันโดยไวที่สุด จะว่าไปเวลาทำภารกิจสำเร็จ แล้วเราลืมสุ่มลอตเตอรี่ ช่วงแรกๆก็ตกใจมาก แต่เราก็รู้ทันทีหลังว่า เราสุ่มได้แค่ของใช้ทั่วไปเท่านั้น ซึ่งโคตรไร้ประโยชน์ เราก็เลยเมินมันไปหมด ฮ่า ช่างมันเถอะ กดๆไปเถอะ อย่างน้อยก็ไม่ได้เกี่ยวกับลำแสงอะไรนั่นก็แล้วกัน โอ้ ได้ขุยไม้ไผ่ครั้งนี้ได้ของดีแฮะ เราเคยเรียนตอนชาติที่แล้ว เดี๋ยวไปลองที่บ้านดีกว่า เวนศิลปะวัตถุอีกชิ้น พลังนี่มันไม่ใช่เล่นๆ เป็นไปไม่ได้ เป็นไปได้ยังไง ยังไงก็เป็นไปไม่ได้ นี่คือภาพลวงตา เหนื่อยจังล้างหน้าดีกว่า เชี่ย ไอ้เนี่ย บ้านหลังนี้เต็มไปด้วยศิลปะวัตถุ เราอยู่ในโลกของเซียนมานับพันปี ยังไม่เคยได้เจออะไรแบบนี้มาก่อนเลย แล้วต้นท้อข้างนอก นั่นมันอะไรวะเนี่ย พลังของมันศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่าต้นท้อในโลกของเซียนอีก ไก่บ้านกับปลาคาร์ฟในบ่อยังแข็งแกร่งกว่ามังกรกับพีนิกในโลกของเซียนอีกเป็นร้อยเท่า นายท่านเก็บขยะชิ้นนี้มาทำไมเนี่ย ใช่ ตอนแรกไอ้มดปลวกตัวนั้น มันเอาแต่ภาพอะไรไม่หยุด ถ้าหากมันไม่ได้โดนนายท่านเจอแล้วก็ ข้าจะตีมันให้แตกไปข้างเลย เฮียกล้ามาว่านายท่านได้ยังไงกัน เดี๋ยวเจอดี นะลูกพี่ ผมคนโง่คนนี้ไม่เข้าใจกฎอะไรเลย อย่าเพิ่งโมโหเลยนะครับลูกพี่ นี่ตัวอยู่ที่ไหนเนี่ยฟ้า